ส่วนผมปัญหาภายในหมู่บ้านบ้านโพนสว่างที่ลงพื้นที่ไปเมื่อวานนี้ก็ มีทั้งหมดสามปัญหาครับ ปัญหาแรกก็
เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด สถานีตำรวจภูธรกุตาไก้ อำเภอปาปาก จังหวัดนครพนม ได้จัดประชุมขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน โดยได้มอบหมายให้ตำรวจประสานงานหมู่บ้านทั้ง ยี่สิบสาม หมู่บ้าน ครอบคลุมพื้นที่รับผิดชอบ สอง ตำบล ลงพื้นที่ประสานข้อมูลจากผู้นำชุมชนและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ แบบเคาะประตูเฮือน และนำปัญหาที่ได้รับมานำเสนอในที่ประชุมสถานี เพื่อร่วมกันพิจารณาวางแผนการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน โดยแบ่งเป็นสี่หัวข้อหลักของปัญหาคือ ปัญหายาเสพติดในชุมชน สถานการณ์ผู้ป่วยจิตเวช ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน และปัญหาอื่นๆ ซึ่งจะได้ประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขดำเนินการต่อไป โดยจะนำผลการแก้ไขให้พี่น้องประชาชนมานำเสนอให้ทราบในโอกาสต่อไป ระงับทุกข์บำรุงสุข เพื่อรอยยิ้มของพี่น้องประชาชน คือภารกิจของเรา สถานีตำรวจภูธรกุตาไก้ยินดีให้บริการ